ไปพร้อมๆกันนะคะ 3 2 1
3 2 1 ขอเสียงปรบมือดังๆครับผม
มือด้วย และนี่ก็คือภาพของความประทับใจนะคะของทุกท่านค่ะ
เป็น Quality Fair ครั้งที่
ใช่ค่ะ
24 นะครับ วันศิริราช Unite Our Spirit Toward Performance Excellence นะคร
ค่ะ เรียนัเชิญทั้ง3ท่านด้านบนก่อนนะคะเดี๋ยวถ่ายภาพร่วมกันเป็นที่ระลึกค่ะช็อตแรกนะคะขอทั้ง3ท่านนะคะยืนด้านหน้าค่ะ
บ
นี่นะคะก็คือภาพแห่งความประทับใจในปีนี้นะคะด้านบนเป็นผู้ทรงเกียรติเดี๋ยวเราจะได้เห็นโฉมหน้าของวันนี้บุคคลคุณภาพแห่งปีกันด้วย
ครับ
นะคะ
ใช่แล้วครับผมก็เป็นอีกหนึ่งกิจกรรมนะครับที่มีมาอย่างต่อเนื่องเลยนะครับ โอเคครับผมไมเซ็ตถัดไปนะครับผมขอเรียนเชิญนะครับท่านผู้อำนวยการโรงพยาบาลศิริราชครับผู้อำนวยการศูนย์การแพทย์กาญจนาภิเษกผู้อำนวยการโรงพยาบาลศิริราชปิยมหาราชการุณนะครับท่านรองคณบดีผู้ช่วยคณบดีหัวหน้าภาควิชาและที่ปรึกษาทุกๆท่านถ่ายภาพหมู่ร่วมกันด้านบนเวทีเลยครับอาจารย์ครับ
ขอเรียนเชิญค่ะ
เรียนเชิญเลยครับสมทบด้านบนเวทีเลยนะครับ
ขอเรียนเชิญค่ะอันนี้ก็คือ
ครับ
ภาพความยิ่งใหญ่ของความร่วมมือนะคะจริงๆนะคะไม่ว่าจะเป็นของภายในคณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาลเอง
ครับ ครับ ครับผม
แล้วก็โรงพยาบาลในสังกัดทั้ง3โรงพยาบาลด้วย
ซึ่งนี่เป็นภาพของความเป็นวันศิริราชจริงๆเลยนะครับศิริราชหนึ่งเดียวเลยนะครับพี่พิงไม่ว่าเราจะอยู่วิทยาเขตตรงไหนสาขาตรงไหนแต่คือเราก็เป็นศิริราชเหมือนกันเดินไปในทิศทางเดียวกัน
ถูกต้อง ใช่ค่ะ ใช่ ค่ะ ใช่และที่สำคัญนะคะไม่ว่าคนศิริราชจะไปอยู่ที่ไหนค่ะเราจะนำความรู้เรื่องการ
ครับ
ทำ
ครับ
เชิงคุณภาพ
ใช่ฮะ
นำไปเผยแพร่ต่อไปแล้วก็ทำให้เกิดเป็นที่ประจักษ์มากขึ้นนะคะ
ใช่แล้วซึ่งงานในวันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งตัวอย่างนะครับของการพัฒนาคุณภาพอย่างไม่หยุดยั้งเลยนะครับงานมหกรรมคุณภาพครั้งที่
ค่ะ
24 นะครับประจำปี 2568 นี้ครับวันศิริราช Unite Our Spirit Toward Performance Excellence นะฮะงานของเรามีทั้ง ภายในพื้นที่ตรงนี้แล้วก็ถ่ายทอดผ่านระบบต่างๆนะครับ SIBN IBTV Facebook Live งานพัฒนาคุณภาพนะครับ
ค่ะ ช่างภาพดูนิดนึงค่ะตอนนี้โอ้โหเรียกว่าผู้เข้าร่วมงานนะคะทั้งผู้บริหารของเรา